เงียบกันไปหมด
ก็บอกเงียบ5 วิก็เงียบไง
ใช่
ไปหา
คุณแทนอยู่ไหน
มาร์คเราด้วยวิ่งช้าหิวน้ำ
ผมก็หิวอ่ะ
ผมเดินวนไปวนมาเนี่ย
รอด้วย
ขอเป๊ปซี่ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้
ขอเป๊ปซี่ได้ปะ
ได้ครับ
มาร์ครอด้วยวิ่งไม่ทัน
ให้ผมตาย
แลกอาหารนะเป๊ปซี่แลกอาหาร
เอาเลยครับตามสบายครับ
เปิดรายการ
ผมมีเป๊ปซี่เหลือกระป๋องหนึ่งตอนนี้
ตำบาน
งั้นผมขอลาตายดีกว่า
ไปลาตายเลย
บ๊ายบาย ผมหาพวกคุณไม่เจอเดินหลง
ก็บอกว่าหิวน้ำ
เดินมาอยู่หลงป่าเฉยเลย
วิ่งขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วผมว่าไปที่ที่มันมีอาหารมี market ไหมครับ
เฮ้ยโจโคบา
เดี๋ยวผมไปหาพวกคุณก่อนพวกคุณอยู่
เมืองนี้มี market ไหมครับเมืองไหนมี market บ้างบน map ช่วยบอกผมหน่อย
เมืองที่ขึ้นไปจากคุณอีกหน่อยเมืองที่ขึ้นไปจากคุณอีกหน่อยเดี๋ยวเปิด
มีเหรอครับ
พันเนี่ยก็ขึ้นไป โคดโลอะไรนะ
ถ้าขึ้นไปมันมีอีกทีสตารี่เลยนะ
ไหนอะสตารี่เลยเหรอ
ไปนะ
ก็ลงมา
เราต้องย้ายแคมป์แล้วครับแคมป์เก่าเราอย่าไปอยู่แล้ว
ลงมาเชอร์โนครับผม ง่าย
ๆไม่เอาครับแคมป์เชอร์โนยิ่งตายไวเลยครับ
ใครมาเล็งผมครับเนี่ย
เดินเร็วเข้าวิ่งลงจ้ำเอาจ้ำเอาลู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  ผมว่าเล่นแบบ
โอ้โหคุณกิ้งกันไม่ถงกระถางเรื่องสุขภาพเลยฮะปิง เยอะนะฮะเนี่ย
ลองขึ้นไปเมืองข้างบนกันก็ได้ครับ
อ้าว ใครตายก็ตาย
ไปเถอะครับไปเรื่อยๆครับแล้วไหลไปเรื่อยๆไปครับแล้วไหลไปเรื่อย
ๆเดี๋ยวคุณบอกผมด้วยว่า
ๆอย่าอยู่นิ่งฮะ ใครโดนวอเอ้ยใครโดนคิวครับโดนวอตคิว
ไม่ใช่พวกเรา
ถ้าเจอวัวก็ยิงเลยนะครับเจอวัวเจอแกะเจอแพะยิง
M107 เลยไหมครับ
ขอ
วิ่งธรรมดาเลยผมว่าเร็วดี ย่อง
ไอ้นี่ก็โผล่เล่นกันอยู่นั่น
ตอนนี้ player was kill แล้วนะครับน่าจะเกิดแถวแถวเชโนอิเล็กโตแหละ
ผม
ก็ระวังตัวด้วยครับ
เขาเกิดมาเขาไม่มีของอยู่ดีแล้วครับ ไม่ต้องกลัว
เอาหาของแป๊บเดียวครับเชโนอิเล็กโตครับ
เอาเลยเพื่อน
ไม่ยาก
เอาเลยเอาเลย
ตายรีบๆตายดี
เออ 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 เออ
เบน
มันไม่ตายสักทีวะ
เบนเข้า market เชอร์โนนก่อนปะ ไปหาน้ำ
ก็ได้
เดี๋ยวหาไปฝาก
สลบครับ
เดี๋ยวหาน้ำไปฝาก
User joined your channel.
จกกิน
ใครมา
ใครมา
ผม เกมเหรอ
กำลังจกกินเลยครับซอมบี้จกกินครับผมสลบ
เป็น bandit เนี่ย
อ่อนหรือเปล่า
สองคนเลยอะ
เร็วฮะเบนเร็วฮะเร็วฮะ
ไม่คนเดียวไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
คนที่วิ่งช้าที่สุดนะ
เบน
อยู่เซิร์ฟอะไรอะคุณแอน
เห็นบอกเลย
2352ครับ
อยู่ใน DS มั้ง
ผมมองไม่เห็นเนื้อ
เขาเพิ่งเข้ามาใหม่ครับเพิ่งจอยเข้ามาครับ
ใครอะใคร
2352
เกมคุณเกม
US
ไม่ค่อยอยากวิ่งเลยไม่ค่อยอยากวิ่งเลยวิ่งแล้วมันหิวเร็ว
อยู่ไหนกันครับอยู่ไหน
กำลังจะไปเชอร์โนครับผมไปสมทบกับพวกเขา
กระพริบกระพริบปิ๊บ
ไม่มาเชอร์โน
ตายเรียบร้อย
ไม่เห็นขึ้นคิวเลยครับ
ตายสักทีโถ
ไม่เห็นขึ้นคิวเลยตะ
ใช่
สลบหรือเปล่า
อยู่คนละเซิร์ฟกันครับ
อ้าว
อ้าว
อยู่เซิร์ฟเก่าที่คุณไหนเนี่ย
เอ้าเริ่ม
แล้วคุณกลับไปตายทำไม
กะว่าตายแล้วจะได้ไปนี่เลยทีเดียว
กรรม
แล้วมี map ไหมนะตอนแรกอะ
ไม่มีเบยไม่มีอะไรเบยมีแต่ปืนกับของกินอะไรพวกเนี้ย
น้ำผมเริ่มแดงแล้ว
อันเนี้ย
วิ่งเข้าเมืองครับหาเมืองอยู่ก่อนครับตอนนี้
อยู่ไหนแน่เดี๋ยวรอผมด้วย
เขียนชื่อเซิร์ฟไหมครับ
เขียนเลยฮะเร็วเบนน้ำแดงยังน้ำแดงยัง
แดงแจ๋เลยแหละ
พอเห็นหมู่บ้านแล้วฮะ
เห็นบ้านตรงนู้นป่ะ
มีโกดังครับถ้าข้างในนั้นมีรถก็จะดีมากเลยครับ
ลองเข้าไปรูทนะฮะ
คุณพัวล้อมาใช่ไหมฮะ
เขียนด้วย
เดี๋ยวผมมา
เดี๋ยวต้องไปเติมเลือดด้วย
ต้องเลยครับ
ล้อแต่ไม่มีน้ำมันก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
ผมไม่อยากเข้าไปเดี๋ยวหลุด
โอ้ frame rate ผมอยู่ที่30นะครับตอนนี้
ยังพอได้อยู่ครับ frame rate 30
ครับผม
นี่อัดเรียงครับ
ตั้งนานแล้วครับผม
วิ่งเอื่อยแล้วช่วยด้วยวิ่งเอื่อยแล้ว
เป็นหลังอะ
ผมก็เอื่อยแล้วครับอาหารแก้แดงครับน้ำก็แดงครับเข้าหมู่บ้านให้เร็วที่สุดฮะ
อาหารมีน้ำไม่มี
เบนไป loot ก่อนเลยเบนไป loot ก่อนเลยหาน้ำให้ด้วยหาบ้านที่ loot ได้เลยครับบ้านที่เปิดประตูไว้อะ
ขอชื่อเซิร์ฟด้วยครับ
US อะไรสักอย่าง
US 2352ครับ
เบนไม่มีฮะไม่ loot ได้เลยวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ซอมบี้ด้านหน้านะครับ
โอ้ยวิ่งเอื่อยแล้ว
เข้าไปเดี๋ยววิ่งตัดปืน
วิ่งไป
เร็วเร็ว
คนแหลกอะ
รออยู่เฮ้ยลองโดนตก
ผมเหนื่อยมือสั่นยิงไม่โดนเลย
ยิงซอมบี้ก่อน
ตายแล้วตายแล้ว
mark ได้ไหมครับตัวนี้ mark ได้ไหม
mark ได้ครับเห็น player ครับ
โอเค
มีอีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างถังน้ำมัน
ไม่โดน
ไม่มีของ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขออยู่ห่างๆแล้วกันนะ
จำก่อน
อยู่เชิญนะ
จำไม่
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับเข้าโกดังเลยครับเข้าโกดังเลย
จำไม่ออก
อยู่แถวแถวโกดังก่อนนะครับ
อยู่ที่เชโนใช่ไหม
เบนซ์แปลกจังเนาะเป้คุณก็เล็กกว่าเป้
ไม่มีรถฮะ
ฮะ
คุณก็เล็กกว่าเป้ผมแต่ทำไมเป้คุณเก็บได้เยอะ
ของยังไม่ drop ด้วยมีซอมบี้มาเยี่ยมแล้วครับหนึ่งคน
ไม่โดน
ของยังไม่ drop
เบน
โอ้ตรงไหนที่ของยังไม่ drop แบบ
วิ่งทิ้งระยะแล้วหันกลับไปยิง
ของแม่งเด้งปุ๊บ ping เลย
US นี่คือประเทศรัสเซีย US
สหรัฐครับ
สหรัฐครับ
อุ้ยกระดูกหัก
กระดูกหักชิบหายเดี๋ยวช่วยก่อน เบนยิงก่อนยิงซอมบี้
พักในนี้ก่อนก็ได้
ไหลโอ้โห
โอ้ยละเบน
โอเคซอมบี้หมดซอมบี้หมด
อยู่ตรงไหนกัน
bandage bandage
bandage ก่อนอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า อยู่ในเป๋าอยู่ในเป๋า
ใครหิวน้ำบอกผมนะ ผมมี GPS อันนึง
เข้าไปตอนมืดไม่มีอะไรเลย
ใครจะเอาจากผมไป
ตอนนี้ตี 5ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เท้าไม่ต้องใส่ไงไม่ใช่
มอร์ฟีนก็อยู่ในกระเป๋า
ใส่ครับใส่
มอร์ฟีนอยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋า
แล้วหนูเนี่ย
อยู่เมือง
เริ่มสว่างแล้วครับผมไม่ต้องใส่ night vision แล้วครับ
ผมฝากเนื้อฝากเนื้อไว้หนึ่งอันนะ ให้มอร์ฟีนก่อน
ถอด night vision ได้แล้วมั้ง
ถอด night ได้แล้วแต่ผมว่าใส่ night ก็ยังดูโอเค
โอเคกว่า
อยู่เมืองอะไรกันเดี๋ยวไปหา
กำลัง
ออกนอกออกข้างนอกได้แล้วมั้ง
ในซอมบี้มีกระสุน
ใครทำอะไรเนี่ย
กำลังจะไปเชโนใช่ไหม
ลูกซองอ่ะในซอมบี้
ไปโป๊มาว่า
ไปลุกได้แล้วครับไปเถอะครับรีบๆไปครับเราต้องการอาหารและน้ำดื่มฮะ
กำลังจะไปเชโนกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมไปเชโนกับ
ลองหาดิว่าในซอมบี้ตัวไหนมีน้ำบ้าง
นี่
รู้แล้วทำไมแหละ
แคนมีโค้กตัวนี้
เอ้ยเยี่ยม
ก่อนเลยเก็บไปก่อนเลย
ไหน
มีกระป๋องเดียว
ข้างบนมีไหมข้างบนน่าจะมีของนะ
ป้ารีบไปก่อนที่ผมจะ
ปิงเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับ
ไม่มากเท่าไหร่
เข้าหมู่บ้านครับมันต้องมีบ้านหลังที่เข้าได้แหละครับ
ยังอ่ะถอด night vision แล้วเริ่มมอง
เห็นแล้ว
ครับ
เห็นสีสันแล้ว
แต่ผมยังใส่ night อยู่
เห็นแล้วยัง เห็นสีสันแต่ออกขาวดำขาวดำ
ของเริ่ม drop แล้วผม
เริ่มมา
สึกได้ถึง ping
ถ้าของ drop แล้วมันจะ เริ่มช้าครับ ping เริ่มขึ้น
ping พุ่งอะ รุดบ่อย
เริ่มแดงๆ
อยู่ไหนกันนะ
เริ่ม lag ฮะเริ่ม lag อาการหนัก
อีก3 โลถึงเชโน
เข้าไปดูของข้างใน
แยกย้ายกันในหมู่บ้านนี่แยกย้ายกันดูของ
เก็บน้ำให้ผมด้วยนะผมไม่มี
น้ำวิ่งเลยครับซอมบี้หลังครับ
ทางนี้เป็น
เข้าบ้านหลังนี้ครับบ้านหลังนี้เข้าได้ครับ
นั่งพักก่อนเลยว่ามันจำไม่ออกแล้ว
ได้
ซอมบี้อยู่ด้านในครับ
โอ้โหตกใจคุณ
อ๋อมีกระติกน้ำครับผมขอครับ
โอ้โหแต่ไม่มีน้ำฮะ
ซิทอัพ
เดี๋ยวไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้ก่อน
ซิทอัพซิทอัพ
ฟิตเหรอ ฟิตเหรอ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 พอมึนเปิดซันเล่น
ไปยิงปืนครับ
ฟิตกว่า
ผมยิงครับผม ซอมบี้ไล่เลือดออก
ยืนกัน
ตามมาลง
น้ำครับผมเจอกระสุน M911
ไม่ใช่ผมไม่
ใช่ครับ
ตำบานแจ้
ไปดีกว่าครับ ทางเข้าทางออกเพียงทางเดียวครับ
คุณเปาครับ